ชวนชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ มาแล้วครับกับ Toyota Wish นะครับ คันนี้ 2.0 Auto ตัวท็อปมีซันรูฟนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ นี่เลยครับ แม็กสวยๆ ยางใหม่ๆ จัดไปเลย สีดำเงางาม ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งตัวท็อปนะครับ รถปี 2004 นะครับ ไมล์ประมาณ 200,000 สภาพดูแลมาดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2004 นะครับ รถสีสันสวยงามเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทย ชุดแต่งรอบคัน แม็กสวยๆ ยางเต็มๆ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามไปครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามโทรได้ไลน์ได้นะครับ คันนี้ตัวท็อปซันรูฟนะครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS Disc Brake นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในสวยนะครับ กว้างขวางพอประมาณ เป็นรถ 7 ที่นั่ง รถครอบครัวเบาะหนังสวยๆ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สายปิกนิกค้าขายท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เบาะก็พับได้นะครับ แถว 2 แถว 3 พับได้ นอนได้วางของได้นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ย่อมๆได้นะครับ เป็นรถครอบครัวรถ 7 ที่นั่งเบาะหนังสวยๆ สภาพดีๆ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท นี่ครับสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนนะครับ ใครสนใจเน้นโทรเจรจานะครับ ขอรูปขอไลน์ขอคลิปกันได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำเอกสารครบใช้งานได้อีกยาวนะครับ Toyota Wish นะครับ เครื่องทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะนะครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี 2004 จนปัจจุบันนะครับ 169,000 บาทนะครับ แม็กสวยๆยางเต็มๆนะครับ แม็กขอบ 17 ยางใหม่นะครับ แม็กขอบ 17 ยางใหม่ ใช้กันได้อีกยาวคุ้มๆเลยนะครับ 169,000 บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถาม ไปชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีกรุงเทพนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จับจองกันไว้นะครับ แล้วก็มาเช็ครถดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ รถพร้อม รถสวย รถครอบครัวนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคา 169,000 บาท คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกังวลจะไปวนหาที่ซ่อมให้ปวดหัว ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือเปล่านะครับ เรารับประกันนะครับว่าไม่มีแน่นอน เพราะเราไม่คัดรถแบบนั้นมาขายนะครับ มันปวดหัวนะครับ โดนฟ้องโดนแจ้งความกันได้ หลอกลวงได้นะครับ ฉะนั้นเราแจ้งตรงๆ แจ้งชัดๆ หารถสวยๆ มาขายมานำเสนอ เพื่อจะได้ขายยาวๆ อยู่ยาวๆ อันนี้คือ รับรองว่าสวยจริงครับ คันนี้ 169,000 บาทนะครับ สนใจนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับของ Wish นะครับ รับรองว่ามีคนใช้งานอยู่สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าท่านเข้าไปหาข้อมูลนะครับ ตามแฟนเพจตามกลุ่มของ Wish นะครับ อะไรเยอะดูแลง่าย เครื่องนี้อึดถึกทนนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส สนใจคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด แล้วก็โทรได้ไลน์ได้ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตื่นตอนไหนโทรตอนนั้นก็ได้นะครับ รับรองว่าสวยคุ้ม 169,000 บาท